Epomaker Galaxy ร้อย กับ DEKAY Galaxy ร้อย ต่างกันยังไง ตัวไหนจะเสียง creamy มากกว่ากัน ไปดูพร้อมพี่กวินได้เลยครับหนึ่งนะครับ สีเขาจะไม่เหมือนกันเลยนะ DEKAY เขาจะสีสันสดใสกว่า ส่วน Epomaker เขาจะดูเรโทรสีออกไปทาง formal ครับสอง DEKAY เขามีดาวตกน่ารักน่ารักตรงนี้ครับ สามารถเปลี่ยนสีได้ และเอาไว้บอกสถานะแบตเตอรี่ในขณะที่ Epomaker เขาจะไม่มีมาให้ครับ จะเป็นโล่งๆ แบบนี้เลยสาม Epomaker เขาจะมี knob เอาไว้ปรับ volume ได้ง่าย ส่วน DEKAY จะไม่มีมาให้นะครับสี่ keycap ของ Epomaker สีเทาเขาจะเป็นแบบ dye sub ในอนาคตเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่มันจะลอกได้ครับ และเป็น Cherry Profile ด้วยเสียงเขาจะออกไปทาง thocky ในขณะที่ DEKAY และ Epomaker สีดำเขาจะเป็นแบบ double shot ใช้เป็นนานๆตัวหนังสือเขาจะไม่ลอกแน่นอนครับ และจะเป็นโปรไฟล์แบบ เอ็ม ดี เอ Profile ทำให้เสียงนั้น creamy และทุ้มกว่าละมุนกว่า Cherry Profile ของ Epomaker สีเทาครับ ส่วนสเปคอื่นๆของ สอง รุ่นนี้ก็จะคล้ายๆกันเลยนะครับเขาจะเป็น Gadget Mouse เหมือนกันรองรับการเชื่อมต่อไร้สายได้ tri-mode เคสเป็น full อลูมิเนียมแต่สวิตช์จะต่างกันนิดหน่อยนะครับ Epomaker เขาจะใช้เป็น Feker Marble White Switch DEKAY จะใช้เป็น Huano Huachun Creamy Linear Switch ครับ สรุปเลยก็คือถ้าใครอยากได้คีย์บอร์ดสีสันสดใส เสียง creamy จัดเต็ม มีดาวตกก็เลือก DEKAY Galaxy ร้อย ได้เลยครับ แต่ถ้าใครอยากได้สีโทน formal มี knob ปรับ volume เสียงต๊อกและ creamy เลือก Epomaker Galaxy ร้อย ครับผม เพื่อนๆสามารถเข้ามาทดลองตัวจริงกันได้ที่หน้าร้านของพิกวินทั้งสองสาขาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปฟัง sound test กันฮะ